สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับเหมียวเอวลอย ก็ครั้งแรกลดราคาด้วยนะ นี่เอา โทเค็น เอาเราต้องเอาโทเค็นไปแลกได้เมื่อ1อันแล้วนะคะ ใช้ประมาณสัก60โทเค็นเอ้า มันลดเรื่อยๆเหรอวะอ๋อมันไม่เหมือนตู้นู้นเนาะโอเคไม่เป็นไรค่ะ140เท่าไหร่49วะโอ้ยได้เยอะอยู่นะ ใช้149นะคะแรกเลย เย้แต่ว่า ออก24ชั่วโมงเยอะอยู่นะคะ เนี่ยมี24ชั่วโมงออกเยอะอยู่ โทเค็นจะออกแบบไม่เยอะมากนะคะ นี่เลย โอเคไปกันต่อ นี่อันนี้51โทเค็นแล้วเนาะ149โทเค็นรออีกไม่ไกลนะคะจริงๆชุดนี้ก็เป็นชุดที่สวยมากเลยนะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะเนี่ย ชุดเนี้ยถ้าได้ถาวรอ่ะดีมากเลยนะแต่เรามีแล้วทุกคน เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ตอนนี้เรามี85โทเค็นแล้วค่ะ ไปกันต่ออีก60เพชร โอ้ย60เพชร โอ้ยเราต้องออกมาหน้านี้บ่อยๆเนี่ย108ละ118ถ้าสมมติว่าเราได้อะไรเกี่ยวกับชุดเมื่อกี้ค่ะมันจะมีเลขขึ้นนี่แต้มแบรนด์นะคะแต้มแบรนด์ขึ้น126ค่ะ ตึ้ง135ค่ะ น่าจะอีก10ครั้งสุดท้าย144อะค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวกดทีละ1ให้เลยละกันนะคะ149 1 2 3เอ้ยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยได้4อันสุดท้าย เกิน สวย <laughs> โอเคค่ะแลกไปเลยค่ะชุดน้องเหมียวเอวลอย น่ารักมากเดี๋ยวไปใส่แล้วก็ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะก็จะสวยประมาณนี้เลยว้าย
Wow. A few moments later.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะแล้ววันนี้เจอกันกับ โดดร่มเหมือนเดิมเลยนะคะก็ยังไม่ขึ้น master เลยจะ re-rank แล้วทุกคนอยู่ rank อะไรกันบ้างเรายังอยู่ rank แดง5ดาวอยู่เลยยังไม่ขึ้น master เลยอะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวโดดร่มไปลงที่ Peak กันเลยเย้วันนี้มารีวิว skin เสื้อแมวเหมีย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 วน่ารักมากบอกเลยคือหนุ่มๆหลายคนน่าจะแบบอิจฉานะคะชุดผู้หญิงน่ารักขนาดนี้ใช่ไหมโอ้ยวันนี้คนลงพีคน้อยนะ โอเคเดี๋ยวก็เก็บปืนเก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะคนลงพีคเหมือนจะมีประมาณ1ตี้นะคะมันจะมีประมาณ4คนนะคะถ้าดูไม่ผิดอ่ะเนาะ โอ้ยได้ก่อน3ด้วยทุกคนนี่ปืนใหม่ นี่สองอย่างเฮ้ยเพื่อนเราล้มเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ ไหนโอ้เดี๋ยวคนนี้เหรออ๋อเขาตุยแล้วทุกคนโอเค โอเคค่ะไปตรงไหนอีกข้างหน้าเหรอคะอ๋อฝั่งนี้ตรงน้องคนที่ชื่อเอนะคะโอเคมาเดี๋ยวเราช่วยนี่เรียบร้อยอ่ะ เอ้ามี2คน <laughs> มี2คนเหรอเนี่ยโอ้ my god เราคิดว่ามีคนเดียวอะแล้วดูดิเกาะ3เรากระจุยอะทุกคน เจอคิดคู่รูดไป <laughs> จะไหวเหรอเราตุยทุกคนวิ่งหนีเลยน้องนี่ถึงเวลาแล้วที่เป็นเทพแห่งหมาป่าเดียวดายวิ่งหนีเลย เราได้เกิดแล้วทุกคนแล้วเราก็ฟาร์มของอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าเราใช้เวลา ฟาร์มของนานมากเราก็เลยแบบว่าตัดให้ทุกคนดูตอนที่บวกกันเลยนะคะตอนนี้เรายืนเช็คอยู่นะคะว่าเขาอยู่ในเมืองนะแต่เราโดนนอกเมืองยิงทุกคนโอ้ my god เขาแบบว่าเขาน่าจะเห็นเราเล็งๆจ้องๆอยู่แน่เลยโอ้โห ตัวแตกอะทุกคนแบบว่าเกาะแตกอะ <laughs> โอเคเพื่อนมาชุบทันนะคะอันนี้เป็นบุญของแนนนี่มากเลยนะคะที่เพื่อนมาชุบทันแล้วว่าไปพันยาข้างในดีกว่าค่ะรู้สึกว่าข้างนอกไม่ปลอดภัย <laughs> ยาก็หมดทุกคนอะมีที่สุดอะสุดไปอะอะสุดไปอะยาหมดแล้วก็สุดไปมีอะไรก็สุดให้หมดครับใส่ให้หมดเอา ยิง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 ช่วยเพื่อนก่อนค่ะเขาอยู่ตรงนั้นอะ ยิงยิงยิงไหนอะยังไม่เห็นใครเลยแล้วเรายิงใครเนี่ยโอ้แล้วคนนี้โคตรเจ็บเอาเพื่อนเราตุยเอาเหลือ2คน3คนเอา เดี๋ยวเบอร์เลย <laughs> คือไม่เห็นคนตรงนู้นแต่คนตรงนี้แล้วตรงนี้ตุยเอ้า ตุยได้ไงอ่ะ แล้วคนที่ชื่อบาตุยได้ไงอ่ะ แล้วก็ น้องโดมี่นะคะกำลังจะดันไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยขึ้นหลังคาแล้วกันนะคะ นี่เขาอยู่ในบ้านเนี่ยทุกคนตุยไหมไม่ตุยจ้ะ โอเค มา
ได้เงินซื้อไอเทม
เราจะมาดูบนหลังคาไม่มีอ่ะทุกคน เราน่าจะต้องขึ้นชั้น2ไปนะคะ โอ้โหเขาปิดไอวอลไปด้วยทุกคน เราน่าจะขึ้นไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเขาปิดไอวอลไว้ทุกคนเอ้าเขาลงมาแล้ว โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยใจเย็นนะ มาดิมาดิเรามาช่วยแล้วเพื่อนยิง เย่ โหดมากเอาเดี๋ยวอันนี้ในเมืองค่ะตอนนี้ตรงบ้านชุบเลยอ่ะทุกคนชั้น2โอเค เกือบตุย <laughs> เกือบตุยแล้วดูก่อนอีกก็ไม่มีอันนี้เราก็ฟาร์มของเหมือนเดิมค่ะ เราก็หาคนไม่เจอนะคะตรงนั้นอะสุดท้ายแล้วเราก็ได้มาฟาร์มของนะคะตามนี้เลยทุกคนเดี๋ยวคนดูจะแบบงงไงว่าแบบเรามีของได้ยังไงเราเสกมาหรือเปล่าไม่ใช่นะทุกคน เราฟาร์มของไงเก่งมากเราฟาร์มเก่งมาก อุ้ยมิวมอไซค์ขับมอไซค์ขับเพื่อนทำไรอ่ะยิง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 โอ้ยยกล้อเลย <laughs> ยิงยิงอีกหนึ่งเย้ โอ้โห มอไซค์นะคะ บอกเลยว่าขับเข้าวงได้นะ แต่ว่าหาความปลอดภัยไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีแบบหลังคาหรือสิ่งกำบังอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ทุกคนบอกเลยว่าขับเข้าวงนะคะ ต้องมั่นใจจริงๆว่าจะไม่มีคนนะ ซึ่งเรายังตากหมอกอยู่ไงประเด็นน่ะ แล้วจะตุยแล้วเนี่ยทุกคน โอ้ my god หมอกปีบแรงมาก แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปชุบเพื่อนที่ตู้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนตัวอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องฟาร์มยานะคะ เราพันยาใหญ่ก่อนอะ พอพันยาใหญ่เสร็จปั๊บ แล้วก็เก็บยาเล็กอีกนะคะ แล้วเราก็ขับมอไซค์ไป แล้วก็พันยาไปนะคะ แล้วเราก็เข้าวงไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปชุบเพื่อนด้วยนะคะ โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยว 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 มันลดเยอะอะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเข้าวงก่อนนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนนิดนึงนะคะ แล้วเพื่อนเราโดนอยู่ด้วยนะประเด็นอะ เดี๋ยวเพื่อนเราจะตุยไปกันหมดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะช่วยคนที่อยู่ก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปชุบ โอเคค่ะ นี่ไงเขาดันเพื่อนมาดูดิ เพื่อนเราโดนหลายคนมากนะ โอ้โห เรียบร้อย เป็นไง ตึงปะ เย้ ก็คือแบบ แต่เราต้องช่วยเพื่อนคนที่อยู่ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเกิดลงมาเขาจะไม่มีของ โอ๊ย เราว่าไปชุบข้างในวงดีกว่าค่ะ รู้สึกหมอกแรงแรง รู้สึกเหมือนกันไหมทุกคนว่าแบบทำไมหมอกแรงจัง เดี๋ยวจะไปชุบที่ โรงสีนะคะ โอ๊ย เดี๋ยวจะ เหมือนอีกเบอร์หนึ่งจะโดนนะคะ เนี่ยคนเนี้ย คนนี้โดนนะคะ เนี่ยมีเท้าด้วย น่าใช่ค่ะ โอเค ไปช่วยเพื่อนเลย กดอันนี้ก็ไม่ได้ พุ่งก็ไม่ได้ค่ะ โอเค ตุยยังอะ เอาตุยแล้วทุกคน โอเคค่ะ ไป เรียบร้อย ก็หยิบของสักเล็กน้อยนะคะ เราต้องแบบว่าหยิบของไปหยิบรถต่อนะคะ จังหวะนี้นะคะ เป็นการสมควรแล้วนะคะ ต่อการเข้าวงของเรานะคะ น้องอีกคนหนึ่งน่าจะไปชุบน้องคนที่ตุยอยู่นะ โอ้โห อยากได้ชิปอัพ โอ้ย เจอชิปอัพเลยทุกคน <laughs> โอ้โห อันนี้คือแบบว่า มาตามซีนที่นัดไว้เลยนะคะ <laughs> เราได้ซองยาวอัพ3แล้ว โอ้ย เดี๋ยวนะ คนที่ชื่อ เอก็โดนนะคะ ก็คือแบบว่า โดนทุกทิศทุกทางเลย เดี๋ยว เราจะไปช่วยเอง มาแล้ว ฮีโร่นันนี่มาแล้ว โอ้ย มอเตอร์ไซค์ไม่อำนวยเลยทุกคน อ้าว เดี๋ยว บนเขาเขายิง เราอยู่ตั้งนาน เราไม่โดนบนเขายิง เราเพิ่งโดนเมื่อกี้ เราชุบก่อนค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ซื้อโดรนมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยโดรนนะคะ ว่าแบบศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าเราต้องระวังด้วยนะคะ ว่าศัตรูคนไหนอยู่ที่ใกล้เรามากที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาตลบหลังเรานี่ จัดไปอีก1คิวค่ะ ปณิลาเพื่อนมาต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะจ๊ะ โอเค ข้างบนนะคะ ที่ดันไปนะคะ ตุยทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาชุบเพื่อนก่อนนะคะ พอดีว่าเรารวยมากทุกคน โอเคค่ะชุบเพื่อนไปเลยค่ะจังหวะนี้เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนยิงบนเขานะ โอเคเดี๋ยวเล็งก่อนนะคะ เห็นอยู่อ่ะบนเขาอ่ะทุกคนแต่คือแบบไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะเขาไม่ให้เรายิงเขาเหมือนจะรู้นะ ว่าเราอยู่ตรงเนี้ย โอเคมาทางนี้ค่ะไปทางนี้กันอุ๊ยได้ยินเสียงคนทุกคนอยู่ตรงนี้เลยเสียงคนชักเปกปืนนี่แหละ <laughs> โอ๊ยพูดไม่ถูกเลยโอเคค่ะอยู่ตรงนี้เลย มาดิมาดิโอ๊ยแล้วเขามีซองควงทุกคนเราห้ามโดน2นัดเราต้องรอให้เขายิงไม่โดนเราแล้วก็ชักแม็กโอ้โดนขวายิงอีกโอ้โหโดนทุกทางเลยอะตรงไหนอะเขาอยู่ตรงไหนอะแป๊บนึงโอ้มีคนเพิ่งโดดลงมาด้วยนะคะขอเล็งก่อนอุ้ยแล้วคนนี้เขาเปิดไอวอลมาแล้วควันยาเสร็จแล้วเรียบร้อยเอ้าแล้วเพื่อนเราเดินมารับกระสุนแทนเฉยโอเคค่ะไม่เป็นไรเขาตุย โอเคเรายังชุบเพื่อนได้นะคะจังหวะนี้โอเคซ้ำไปก่อนนะคะเก็บของเรียบร้อยค่ะ โอเคอยู่ข้างล่างอ่ะเมื่อกี้เห็นปะอันนั้นนี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่เย้จัดไป1คิวโอ้โหเป็นยังไงทุกคน skill เด็กแรงแรงปะ แรงเวอร์ทุกคนเกินไป โอเคเนี่ยเขาอยู่ข้างล่างนี่นี่นี่คนนี้คนนี้ นี่เธอจะหลอยเพื่อนเราหรอไม่ได้นะ <laughs> โอเคค่ะเรียบร้อยเหลืออีก1คนสุดท้ายทุกคนเขาอยู่ไหนอะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนเดี๋ยวนะเหลือ6คนค่ะเขาชุบเพื่อนอยู่ตรงตู้แน่เลยโอ้ยจริงด้วยโอเคค่ะตั้งไอ้วอลไปก่อนนะคะแล้วก็ใช้ซองยาวนะ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยตุยแล้วทุกคนแล้วเขาชุบเพื่อนมานะคะคิดว่าเพื่อนน่าจะอยู่บนฟ้านะคะ เดี๋ยวดูกันนะตัวนี่ไงตรงนั้นไง โอเคเขาโดนหลังโกดังนะคะต้องขอโทษทุกคนเลยนะแบบว่าเวลาแบบพูดเร็วๆเราคือมันพูดผิดอ่ะเราเป็นคนไทยเราพูดไม่ชัดเฉยๆ <laughs> พูดซอช้างไม่ชัด <laughs> อย่าบูลลี่โอเคโอเคอุ้ยนี่ไงเขาอยู่ตรงนี้ตึงตึงตึงเย้ได้ที่1ด้วย เย้โหดมาก โหดมากทุกคนเย้เราได้กี่คิวนะเฮ้ยจะขึ้น master แล้ว เดี๋ยวดูก่อนโอ้เราได้9คิวเราลาดเพื่อนมาเยอะอยู่นะคะ <laughs> โอเคค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆใน clan มากเลยนะคะน้องๆใน clan นะที่แบบว่ามาเล่นด้วยกันนะคะแล้วก็มาเล่น rank ด้วยกันนะคะเวลาว่างๆเราก็จะมาเล่น rank อะไรกันแบบนี้นะคะสำหรับ น้องที่อยู่ใน clan นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปถึงตอนนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ